ไก่เนี่ยเป็นคนขี้รำคาญ ไก่เป็นคนขี้หงุดหงิด แล้วเป็นคนที่เรื่องเยอะ เพราะฉะนั้น ตอนคุยกับน้องแอนก็บอกว่าน้องขาพี่อะเรื่องเยอะนะพี่อาจจะโทรหาหนูตลอดเวลาวันนู้นวันนี้พี่โทรทุกวันเลยตื่นเช้า เป็นอย่างนี้แล้วค่ะทำไมเป็นอย่างนี้จมูกอันนี้ใส่ไม่ได้อันนี้หายใจไม่ได้อันนี้อึดอัดอันนี้ทุกวันโทรโทรโทรจนน้องเขาก็พี่ลองอันนู้นสิคะลองอันนี้สิคะลองจนหา หน้ากากที่เหมาะกับเรา แล้วเป็นอะไรที่เราพอใจกับหน้ากากอันนี้ที่ใส่เข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เครื่องพันธนาการแล้วอ่ะมันเป็นเครื่องที่ทำให้เราตื่นขึ้นมามีความสุข ตื่นขึ้นมาสดชื่น เขาก็ฟังไก่อยู่ตลอดเวลาน้ำหยดน้ำรั่วน้ำไหลน้ำอะไรใส่ใจและดูแลอย่างที่คาดคิดไม่ถึงว่า การนอนของคนหนึ่งกับเครื่องอันหนึ่งเนี่ยเขาสนใจมากกว่าตัวเราที่เราสนใจอีกเพราะเขาจะบอกทุกอย่างว่าวันนี้พี่ไก่หายใจอย่างนี้ไม่นี่อย่างนี้นะคะวันนี้หยุดหายใจแค่นี้ดีขึ้นค่ะวันนี้ดีขึ้นกับวันนั้นวันนั้นดีกว่าวันนี้เอ๊ะทำไมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีนู่นนี่นั่นให้เราตลอดเราก็จะรู้ว่าการพัฒนาการนอนของเราเป็นยังไงอันนี้คือการบริการที่ยอดเยี่ยมค่ะ การเอาใจใส่ดูแลเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะไม่ใช่ซื้อแล้วซื้อเลยซื้อแล้วมีคนคอยดูแลให้เราอีกค่ะ ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าตัวเองเป็นอย่างนี้ ถ้าเผื่อตัวเองนอนกับ คนที่หลับก่อนเราหรือคนที่หลับสนิท ยิ่งกับเราก็จะไม่มีการรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้คุณภาพในการนอนของตัวเองไปลองทำ sleep test ดูที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนก็ได้แล้วหาเครื่องที่ดีที่มีคุณภาพอย่างที่ไก่ค้นจนเจอ ตรงนี้แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะมีความสุขกับการตื่นขึ้นมาการนอน หลับสบายตื่นขึ้นมามีความสุขและสดชื่น ครับไก่ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท EO LifeMed นะครับที่ให้เครื่องนี้ไก่ไปนอนอย่างมีความสุขแล้วก็จะมีความสุขตลอดไปและก็จะบอกคนอื่นด้วยว่าใช้แล้วนอนอย่างมีคุณภาพ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ